มาค่ะรีวิวห้องพักกันนะคะ ที่นี่คืนละ 1,230 บาทนะคะตกคืนหนึ่งแต่เราจะพักที่เนี่ยกัน2คืนนะคะแล้วก็เราจองผ่าน Agoda
อโกด้าครับ
นะคะมาดูค่ะเตียงก็เป็นประมาณ
king size เลย
king size ไซส์ใหญ่จ้ะ เราอยู่ชั้นที่9เนาะ จะเราอยู่กันจ้ะ
ถ้าโรงแรมนี้นะครับให้จองห้อง 702 802 902 ครับ
เรามาดูวิว ตามห้องที่เราพูดเนี่ยคือวิวจะสวยมาก นี่คือแม่น้ำห่าน
น้ำห่าง นะครับ ก็จะเห็น
วิว
หัวมังกร
เรามีกระจกให้มีโทรทัศน์ให้ดูแต่เราก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก แล้วก็ เห็นหัวมังกร ถ้ากลางคืนก็คงจะสวยมาก
ดูเขาพ่นไฟที่นี่ได้เลยนะครับจากห้องได้เลย นะครับ มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มาก แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ วิวแม่น้ำหาด
อ๋อมีไดร์เป่าผมให้ โอเค
ห้องที่วิวดีก็คือ702 802 แล้วก็902 นะครับ มีอะไรให้บ้างครับ มีไดร์เป่าผมไหม
มีครับเจอแล้ว
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย นะครับ
เผอิญเป็นคนสวย
มีตู้เย็น
มีน้ำให้ 2 ขวด
ก็มีน้ำให้ 2 ขวดนะครับ
มีกาแฟ
มี กาต้มน้ำร้อนมีกาแฟให้ก็คงไม่พ้นกาแฟมะพร้าว
แล้วก็ชาเขียวมัทฉะ นะคะ น้ำให้อีก2ขวดตรงนี้
เสื้อผ้า
แล้วก็
ใหญ่เลยครับ2 บาท
อะไรนะ
ที่พนักงานยกกระเป๋าก็ พูดไทยได้นิดหน่อยสื่อสารกันพอรู้เรื่องครับ เขาก็จะแนะนำได้นะครับว่าเราจะไปกินตรงไหนกินอะไร
แลกเงิน
แลกเงินที่ไหน นะ โอเคเลย นี่นะครับ โรงแรมเราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ นี่ครับร้านนี้ครับ The View Restaurant ครับที่เป็นเรือ เป็นร้านอาหารที่เป็นเรือลำใหญ่ๆนะครับ จะอยู่ตรง ด้านซ้ายของหัวมังกรนะครับถ้าเรามาจากสนามบินดานัง แต่ข้ามสะพานมังกรมาเรือนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อยู่ทางหัวมังกรนะครับ ก็โรงแรมเราที่เราพักอยู่ก็ อยู่ท้ายเรือ นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนแถวโรงแรมที่พักนะครับ นี่ครับที่พักเรา โรงแรมเมอรี่โฮเทล ล็อบบี้ก็จัดสวยดีนะครับ
ตอนคืนสวยมาก
ครับ โอเคนะครับ
เราก็ยังจะได้ยินเสียงแตรอยู่เลยนะ
ขอย้ำไว้นะครับถ้านอนโรงแรมถ้าใครจะมาพักโรงแรมนี้นะครับ จองห้อง 702 802 แล้วก็ 902 นะครับ จะเห็นวิวหัวมังกรเลย ดูมังกรพ่นไฟในห้องได้เลยนะครับ เปิดหน้าต่างดูได้เลย โอเคนะครับ
สวยมากเลยดูสิ เขาถึงเป็นเรือเหรอ?